อุ้ย
เดี๋ยวไว้สองคนนี้มา
เอ็ดไงไม่เห็น
จะเอาอะไรลูก
มีไหม
เอามาม่าเผ็ดเหรอ หืม
ใช่
พี่เมย์พี่เชียวอ่ะ
สองอัน
โอ้อันนั้นอะไรลูก
มึงซื้อเองนะเออมีตังค่ะ
เออ
ไม่มีตังเอาสอง
แหมล้อกันนะล้อกันนะเร็วๆรีบเอาขนมไอ เอาขนมให้แม่หน่อยเร็ว
ไม่เอาหนมหนูเอามาม่า
เอาเอสเอาเอสให้แม่หน่อยเร็วๆรีบซื้อขนมเร็วฝนจะมาแล้ว
เอสตัว เอส นี่
ฝนตกยังไงนี่เลย
ใช่ไหมแม่เอาอะไรนะเลื่อนเอาอะไรนะ
เดี๋ยวนี้ เอาเอาเอาเอสเอาเอส
เอา เอสมีมันติดอยู่อะ
ขวดหนึ่ง <laughs> เอาเอสไหนเอสเลยเอาเอสนี่ขวด อ่าร้อนเข้าไปแช่เย็นเลย <laughs>
เอาอะไรต่อไป เอาบูหรือว่า
เอา
บุย
ไม่มีนี่เหรอ
เอาบุยไม่มี
ไม่มีเอาเอานั่นแหละเอาเอาองุ่นก็ได้
เอาบุย เอาอะไร เอาอะไร
เอาองุ่นก็ได้
หนูถามว่าเอาอะไร
เอาองุ่นก็ได้
เอาสีอะไร
ก็เอาองุ่นไงสีสีนี่เออนั่นแหละองุ่น
แยกแยะไม่ออกแล้วว่าอันนี้
แกะแยกแยะไม่ออก เนี่ย เร็วๆเดี๋ยวฝนมา ไหนหนมอ่ะ
หนูไม่ซื้อหนม
คาไก่ไปกินข้าวหอ
เอาหน่อย ใส่เรือไหมมะ
ไม่จ่ายแยก
เอาใส่ยาแล้วลืมกันอ่ะ
จ่ายแยกเลย นี่ ตังเราอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเอา วางเถอะวางจะได้ไม่หนัก วางสิคะเอาชาไทยหลบให้ไอไอวางหน่อยมือจะหักแล้ว
อุ้ย ลื่นแบบ
นัวให้ตังค่ะ
ค่ะกดให้มาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะกด ไม่ได้ทำหมด
อืมกดมันจะได้ลด ค่ะแล้วเป็นเอ็มไปเลย
อะไรได้อะไรได้อะไร ไม่สามารถ จ่ายแบงค์ร้อย
เอาแบงค์ร้อยเนี่ยเราจ่ายเลย เดี๋ยวนี้โตขึ้นเยอะ อืม ตังทอนหรือยังเอามาแม่ถือให้มา โอ้ ได้
พูดจัดการ
อ่ะ รอใครเอ่ย
ไอ้นี่พูดตามมันนะ
ตัวน้อย <laughs> ดูฟ้า ฝนจะตกแล้ว ตกทุกวันเลย ตกทุกวันเลย เอาไอ้ไอ้ไปถือไปดูพาไปดูทะเลกรุงเทพ ในซอย <laughs> อ้าว อ้าวหนูถือมือถือลูก
เฮลโลเอ
เมื่อวานนี้น้ำท่วมสูงเลยนะ
จะพาไปอะไรนะ
วันนี้ไม่ตก วันนี้ยังไม่ตกก็ยังเป็นทะเลอยู่เลย
พาไปทะเล
<laughs> เอาดูดูดูถ่ายทะเลกรุงเทพ
ทะเลจำลอง
<laughs> ถ่ายทะเลกรุงเทพให้เพื่อนดูเลย
โอ้ย ตึงตึง แม่
ดูทะเลกรุงเทพ
มันถ่ายไม่ได้
<laughs>
มือไม้สั่น
น้ำท่วม ทะเลกรุงเทพ <laughs> เมื่อวานนี่ถึงนู้นเลย ไม่ได้มาขี่ถ่ายเพื่อนดูออกมาไม่ได้ฝนตกหนัก วันนี้ไม่ตก วันนี้ยังไม่มา
แต่เป็นทะเล โอ้ย กล้อง
เดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะตกอีก ใช่ไหม ตกไหม
ไม่รู้
ตกไหมพยากรณ์อากาศดิ
พยากรณ์อากาศวันนี้ไม่รู้
ฝนน่าจะตกตอนมืดๆครับ <laughs> ยังพายุเข้าอยู่ ดีไม่ตกตอนไปรับเมื่อวานไปตกตอนไปรับเปียกหมดเลย